เสรียงค่ะ ปิดท้ายข่าวในวันนี้เป็นข่าวของทางอำเภอแม่ลาน้อยกันบ้างนะคะได้สนธิกำลังทำลายไร่ฝิ่นกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ต้นค่ะไม่พบผู้กระทำความผิดค่ะเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานายชิษณุพงศ์บุรณานายอำเภอแม่ลาน้อยได้มอบหมายให้นายสมชายโพคาเทพปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกองร้อยและอสแม่ลาน้อยที่ห้าจำนวนเก้านายเข้าตัดทำลายและเผาต้นฝิ่นพร้อมยึดของกลางที่บ้านหัวดอยหมู่ที่ห้าตำบลสันติคีรีจำนวนสองแปลงแปลงที่หนึ่งบนเนื้อที่กว่าหนึ่งไร่พบฝิ่นประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ต้นสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตรและแปลงที่สองเนื้อที่ประมาณหนึ่งงานพบฝิ่นประมาณ สามพันห้าร้อย ต้นสูงประมาณหนึ่งร้อย เซนติเมตรนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เข้าตัดทำลายและเผาต้นฝิ่นพร้อมยึดของกลางที่บ้านกะริคีหมู่ที่หกตำบลสันติคีรีจำนวนหนึ่งแปลงเนื้อที่ประมาณสามงานพบฝิ่นประมาณหมื่นต้นสูงประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรเจ้าหน้าที่จึงได้ยึดของกลางและดำเนินการหาตัวผู้กระทำความผิดเพื่อลงโทษตามกฎหมายต่อไป